ลุย ไม่เล่น Okw มาสักพักใหญ่แล้วมั้ง ใช่ พักที่ใหญ่ละ รอ ขณะนี้ เวลาที่อัดประมาณ ตีสี่ยี่สิบนะ ช่วงเวลาที่ทุกคน ต่าง นอนหลับกันนะ ยกเว้นกูที่มานั่งเล่นเกม <laughs> เออสำหรับใครที่อยากจะให้ผมเล่นอะไรนะ ก็ผมว่าคอมเมนต์บอกข้างล่างได้นะ ก็จะเล่นให้ดู guideline ให้ แต่ไม่ใช่แบบคอมเมนต์มีม เออคูบูสแปมอย่างนั้นไม่เอานะ นี่ก็หาห้องรอไปก่อนนะเพราะมัน อืม หาห้องนานอยู่แหละ ก็ใครอยากจะให้ผมไปเล่น เอ่อ อาร์ ที เอส เกมอื่นก็ได้นะ ถ้าเกิดผมมีก็จะไปเล่นดูบ้าง แล้วแบบอะไรนะ เบื่อคอมพานีอะไรเงี้ย นี่ก็เก็บตังค์จะซื้อ เอ่อ อะไรวะ Collection Pack อยู่ของ เอ่อ Command Conquer เราเจอห้องละ โอเค ร้อน หันพัดลมมาก่อน คุณรู้นี่ไม่เบื่อแบบนี้มั้งเหรอวะ คุณรู้นี่เฟอร์บ้าอีกแล้ว คือเป็นเป็นแบบที่น่าเบื่อมากเลยนะแบบเนี้ย เออ กูอยากเอาแบบอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ เออ จะรุ่งหรือว่าร่วงก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเกิดตรงฝั่งซ้ายหรือขวานะสำหรับโคโลนีเฟอร์มา ถ้าใครเอ่อที่เล่นก็แนะนำให้แบนทิ้งไปนะ ว่าแบบนี้มัน unbalance แบบครัว ส่วนเอ่อเรื่องเคล็ดลับก็เทคหน้าจะเป็นเรื่องของทหารนะ อีกประมาณ สองสาม วันนะ ถึงจะลง ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเอ่อทดสอบ unit ประสิทธิภาพ unit อยู่นะ แล้วก็ตีออกมาเป็นตัวเลขนะ จะได้เอ่อเข้าใจกันง่ายๆ ฝ่ายที่ผมจะเล่นก็จะเป็น ฟอร์ชิมนะ กลางเกมมี Elite Infantry คุณภาพดี แค่ค่าหลบต่ำมาให้เล่น เดี๋ยวผมเอารีบเอาโวกไปยืนแช่ตรงนั้นก่อน คือถ้าถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้นะ ถ้าถามว่าทำไมต้องวางรั้วลวดหนามแปะตรงนี้คือ บล็อกไม่ให้ฝ่ายใช้นะ คือ คือเวลาเกิดด้านซ้ายที่ด่านโคโลนีเฟอร์มา มันค่อนข้างอันตรายเยอะมาก อาจจะผมเห็นยังอาจจะเห็นผมยังไม่ได้ยึดทรัพยากรอะไรเลยนะ คือต้องต้องทำใจในส่วนนี้ด้วย โอ พี วาเก้พร้อมใช้งาน ยังไม่แน่ใจนะว่าอีกฝ่ายจะเล่นเป็นเอ่อ ฝ่ายบัญชาการอะไรนะ แต่โดยเบื้องต้นเท่าที่ผมเดาว่าน่าจะเป็นตัวพีโน่สเกลคานะ มั้งนะ คือพีโน่สเกลคาเขาเล่นกับ Okw เขารอดนะ We're ready to move.
นี้เพิ่งตื่นยังมึนๆเมาๆอยู่อะ ฝ่ายไม่มาฮะปกติคือปกติคือจะต้องมานะจุดๆเนี้ย นี่ผมก็เลี่ยงวางรถหนาไปก่อน แล้วก็ทหารขึ้นโบสถ์อะไรก็เพื่อเปิด vision นะ ส่วน โอ พี วาเก้ก็ปล่อยให้เขา cap ไป บ้านนะ คือมีหน้าต่างบานเดียวถอยออกมาดีกว่า เป็นพีโน่สเกลคานะ เดี๋ยวผมก็ sneak ไปวางกับระเบิดละ เวลาเจอพวกเอ่อพีโน่ scout car แนะนำกับระเบิดมาก มีหน้าต่างฝาบานนะ เดี๋ยวผมก็จะหาคนไปยิงตูดเขาละ ก็ เอาตัวนี้มาตัดหลังนะ เดี๋ยวโว้ในบ้านผมไม่ไหวก็ถอยมาถอดออกมาละ ลุมว่ะ นี่ก็ตั้งบ้านเมกนะ พยายามดึงทหารเข้า cover ด้วยนะ มีคูบูใช้คูบูนะคือใช้คูบูให้เก่งอ่าป่วนแมปนะ โดนยิงฟรี what the fuck ไว้นี่ดีกว่า เขา engage แพ้ไปแล้วก็ปล่อยเข้าไป ต้องเร่งวางกับระเบิดสักนิดนึงนะคือ เราไม่รู้ว่าอีกฝ่ายเขาจะเอาอ่าเอา scout car เปล่าเพราะแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ แต่ก็ยังอย่าเพิ่งละอ่าวางใจนะว่าอาจจะไม่มีคุณมีแน่ๆนี่ผมก็จะทำการอ่า terraforming นะ แล้วก็รอ Panzer สองนะ ปึ๊บฉันไม่เห็นนาย ผมจะยืนแป๊บหนึ่งนะ อ่าที่ยืนนี่คือดึงเกมนะ พอแล้วไม่ไหวละ ก็ถอดคูบูมา ปึ๊บออก Panzer สอง พีโน่เจอพีโน่เล่น Panzer สองได้นะคือ นี่เห็นละ คือตัวอะไรวะพีโน่มันยิงยิงรถไม่เป็นนะยิงเป็นแต่คน ก็ terraforming นะขุดกระสอบทรายทำอะไรเรื่อยเปื่อยนะคือ พยายามอย่าให้ทหารเขาอยู่นิ่งนะ ไม่มีใครทักเก็ตไฟก็ช่างมันนะ ถ้าบู้เหลือครึ่งหลอดก็กลับเลยนะ เมื่อกี้ผมยอมเอาเลือดเอ่อ เอาเลือดไปแลกกับตัวไอ้นี่นะ รถรถหนามคือถามว่าคุ้มไหมมันก็ไม่คุ้มหรอก มาละ ข้อดีของการที่เราออกคูบูบาเลี้ยงเนี่ยคือ ฝ่ายรู้แล้วติดไม้ตัวระเบิดละ ก็ไม้ตัวระเบิดนาทีที่ห้านะนี่ช้าไปหน่อยช่างมัน อ่าแล้วความสนุกหวัดดีเพื่อน my name is Panzer สอง เดี๋ยวก็จะทำการออกออกคอชิมนะ ก็ขึ้นคัตออฟต่อ ก็ ตอบฟอชิม อุ้ย ถอยเลยนะถ้าโดนกับระเบิดอะไม่ต้องอยู่แล้ว คือมันเสี่ยงตายเยอะมาก นี่ผมก็จะปลดธงปลดปลดทุกอย่างให้ได้ นี่กดกดคัตออฟนะ ฟอร์ชิมเขาตัวบางนะพยายามเอาเข้าดึงเข้า cover หน่อย เดี๋ยวผมก็เตรียมออกพูม่านะ อีกฝ่ายเขาเล่นบล็อกออกมานะมันก้อนเลย นี่ดึงแพนเทอร์สองมาช่วยละ ระหว่างนี้ใช้อ่าใช้ไอตัว ใช้คูบูให้เป็นประโยชน์นะเดี๋ยวผมถอย พอชิมละ กูว่าแล้วตายหนึ่ง พาร์ติ้งแย่ เราก็ต้องอ่าผมจะไม่ออกวกไปชดเชยนะคือจะใช้เป็นในส่วนของ ฟอร์ชิมไปเลย คือเมื่อกี้อะไรนะ รีทีผิดทหารมันโง่อะต้องพูดงี้ นี่ดึงเกมนะ ก็ฝ่าไฟต่อ แล้วผมก็เตรียมออกพูม่านะ ระหว่างนี้ก็ยืนแช่น้ำมันนะคือ ยืนแช่น้ำมันไม่ให้เขาได้น้ำมันนะ มาละ พยายามหัน cover ให้ดีๆนะ นี่ไม่ไหวก็ถอยละ ลืมส่งคนไปกันที่บ้านด้วยนะ ไม่ไหวถอยนะพอชิมตัวแพง ออกคูมานะ นี่ก็เก็บกล่องพยาบาล สวัสดีเพื่อน นี่ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวผมก็ถอยละ ก็เดี๋ยวผมก็ส่งทหารเข้านะ คือเกมเราได้เราจะผัดจะแกงไงเขาได้ นี่เขาแค่ส่งคนมาปลดปลดธงเฉยๆนะ แล้วก็เดี๋ยวออกออกฟอร์ชิมมาชดเชยหน่วยที่ตายไปเมื่อกี้นะ คือ ฝ่ายน่าจะรู้ตัวแล้ว เวลาเล่นต้องคุมยานเกราะเบาให้ดีๆนะนี่มีระเบิด คือถ้าเกิดเห็น อีกฝ่ายเขาวางกับระเบิดแล้วก็อ่าจะวางอ่าจะปาระเบิดไปก็ได้นะ นี่ผมให้ไอ้บูแทะก่อนนะ อุ้ย เขาไม่เห็นนะว่ามีมีตัวน่ารำคาญแทะอยู่ตัวหนึ่ง ก็เล่นแทะๆไป อุ้ยฟอร์ชิมเกือบตาย จ้า เอ๊ะ ลืมดูคูบูเลย มีโรบอท ได้ไหมได้ไหม อ่ะได้ ก็กลับ ได้ เอ็ม จี นะ ถือว่าถึงแม้เราจะไม่ได้อะไรเลยนะแต่ก็เราก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมก็ต้องหาคนมาจี้ฮูบูคืน ไม่ยิงทิ้งดีกว่า ถ้าถามว่าทำไมยิงทิ้งคือ มันไม่มีอะไรรับประกันนะว่าอีกฝ่ายเขาจะไม่เอาไม่เอามาใช้อะ เลยยิงทิ้งซะจะดีกว่า ฝ่ายเหลือแค่ร้อย point นะ นี่ก็รีบเติมคนนะคือต้องเข้าใจว่าฟอร์ชิมมัน มันเติมคนแพงนะคือข้อเสียของมันตรงเนี้ยแหละ นี่เขาจะยึดก็ปล่อยเข้าไป เอดีกันกระบอกเดิมเพิ่มเติมคือยังไม่ตาย แถมยิงเร็วด้วย ส่งคนไปต่อต่อ คือ เวลาเราเล่นเนี่ยถ้าเกิดอีกฝ่ายมี เอ็ม จี คือพยายามเดาตำแหน่ง เอ็ม จี ก่อนนะว่าเขาอยู่ไหนนะ เดี๋ยวสถานการณ์ดีผมก็จะออกบ้านพยาบาลละ ก็กด ต่อ มีก็ปลดธงแป๊บนึงนะ คือตรงนี้จะเป็นข้อเสียของตัวพีโน่ scout car ที่ที่ไม่มี scout car นานขนาดนี้คงไม่มีใครเล่นแหละ อ่ะ แล้วก็จบนะ สำหรับอ่าเวลาเกิดฝั่งซ้ายเนี่ย แนะนำให้วางรถหนามประมาณนี้นะตอนช่วงแรกอ่ะ ส่วนตอนบุกก็ อ่า ก็ประมาณเนี้ยคือเข้ากลาง เข้ากระสุนล่าง เข้าขึ้นบน คือพยายามตีหลาย ๆ ทิศทางอ่ะ แล้วเล่นเป็น Okw เล่น Superior ทหารเนี่ย ก็จบกันไปอ่ะ เดี๋ยวก็ ส่วนเรื่องเคล็ดลับก็อย่างที่บอกไปนะ คืออีกประมาณวันสองวันนะ แล้วก็เรื่องต่อไปเป็นเรื่องทหาร ทหารราบห้าตัวนะ มีไรแฟนที่นะ ว่าแต่ละตัวคุณภาพเป็นไงนะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นทดลองนะ คือเก็บข้อมูลอยู่ คือเพราะว่า stat stat บนหน้าเว็บมันบางทีมันเชื่อถือไม่ได้ ต้องเอามา test เอง ค่าล้างผลาญชิบเป่งประมาณนี้ วันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันนะ เจอกัน take หน้า